โอ้ยเลิศอ่ะ ห้องแบบสบายสบาย
รอดู อุ๊ยหนาวนะเนี่ยเนาะ
หนาวเนาะ
ขนาดยังไม่ได้เปิดแอร์นะคะ จริง
ดีว่าแค่มีสองผืน
คิดดูว่าตอนกลางคืนมันจะหนาวขนาดไหน
เย็นมากเลยอะ เออ
หนูเลยต้องใส่ห่มหลายชั้น
เออเลิศ
หนูก็เลยต้องเอาเสื้อของทุกคนมาเป็นของหนู
ใช่ค่ะมาเป็นของหนู
เสื้อของทุกคนเหรอคะ
เอ้
แหม
ของทุกคนนั้น
เนี่ยครูอันนี้
ของทุกคนนั้น
ครูค่ะ
ฮะ
นี่ขอสามคำนี่ค่ะ
โอ้โหพวกนี้แกล้งเนี่ย
ใครอ่ะเหม่งแบย
ไอ
คิดดูเขียนแกล้งแล้วเข้ามาในห้องทำเป็นหลับแหม
ใครเขียนแกล้งใครเขียน
เนี่ยค่ะสองคนนี้แล้วก็หลับแงกไป
ตอนนั้นพี่ไอขาเจ็บค่ะพี่ไอเขียนแล้วเอาไปแปะ
แล้วก็ลาก
มันเคยเป็นแค่คนอื่นเลย
นิสาชน พรุ่งนี้จัดเต็ม หมั่นไส้
เขียนไว้
เขียนไว้เลย
มันไส้
หนูเขียนเองหมันไส้เขาเขียนกลับไปว่าเชิญจ้ะ
ว่าหมดแล้วต้องมีการ
ต้องลุกขึ้นมากินก่อนนะลูก
ประมูลโพสต์ติดกันบ้างเบา
อย่าเกรงมากลูก
ไหนบอก
นั่งได้ไหม
ครัวลุกเลยเอามาอีกชั้นพี่ไบร์ท
เออลงไป
ยกกันมา
ยกเตียงเหรอครับ
เออ
เอานี้ลงก่อนเอานี้ลง
สามเลยเหรอ
สามดีกว่า
ถือไว้ก่อนเลยนะลูกเพราะเดี๋ยวเราจะได้วาง
เอ๊ะเอาถึงเพดานเลยไหม
ห้องผู้ชายห้องผู้ชายเลย
ห้องผู้ชายมี5เตียง
แล้วนอนกันสองคนเนี่ยนะ พี่ไม่ลอกเลย
เดี๋ยวเอาให้มัน
เคยเห็นอะไร
เสมอนะ
เฉินเลยอ่ะ
เอาให้เสมอลูก
ครูเหมือนสัมผัสได้ว่าเหมือนมีนอนกัน 4-5 คนอะของหนูอะ
บ้า
เร็วโซ่
ฮึบ
ดีแล้วไม่มีเตียงให้เห็นแล้ว จะไม่
มีที่ว่างแทนเผื่อ
อันนี้ก็สูงเกินต้องปีน
อันนี้พอดีลองดูนี้พอดีไหมหรือสูงเกิน
เกือบตก
สูงไปว่ะ
มันไม่ใช่เตียงเอาไปเอาไป
ต้องหัน
ไม่มีความพอดีในหมู่พวกเรา ไอ้ไม่มีใครช่วยเราแค่ตรงนู้น
อะไรเอ่ยไม่มีความพอดี
เอานู้นมา
เอานู้นมา
เอามาสิอันเนี้ย
เฮ้ยเราเล่นกัน ฮาเลย เล่นอะไรกัน
เอาต้นมงต้นไม้
เดี๋ยวก่อน
ครูแอนคนเดียวเลย
โซ่นะไม่ด้วย
เอามาแล้วเธอน้ำมาแล้ว
เอา
จะแบน
นี่แหละนะ
เหนื่อย หนึ่งก็สอนอีก
ขอโทษครูคิดเยอะไปนิดนึง
กูคิดแทนเยอะไปหน่อย เฮ้ยห้องหนาว หนึ่งตัว
ขนลุกเลย
ไปไหนแล้วไปไหน
เห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ตวัดเลย
ยังไง
ทำบาปไม่ขึ้น
เหมือนเดิมนะเหนียงจากเหม่ง ไม่ได้อะไรนะเพราะเอิญมันเห็นพอดีไล่อ่านไล่ตามมาไง
คำได้
อ๋อพี่ไอเขียน
ยิงเลยนะ
อ๋อ
เน็ตอย่าฟังลูกปิดหูไว้กูจะแซว
ขอสามคำนะ สู้เพื่อเหม่ง
บาย
พี่ไออีกเหมือนกันอ๋อโอ
ใช่
เอาบายเอาไอเขียน
เค แต่ก็ทำให้เรา
อันไหนของเน็ตเขียนเองอันบ้างไม่มีเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไม่เคยอ่านเลย
อืม
ฟันดีเนี่ยน้องอะไร
อันไหนอะไรอันไหนเด็ด
มาอ่านเลยตอนนี้ ไม่เข้าใจเลย
เด็ดเด็ดอยู่ข้างล่าง
เอาต่อหน้าไง ถ้าอ่านลับหลังก็ไม่ฟินนี่
ครูอ่านนี้
อ๋อเขียนด้วยค่ะ
ขอให้หายป่วยไวๆนะ เป็นห่วงมากๆ ระวังด้วยจะขยับแต่ละครั้ง ไม่ต้อง
เบอร์
อะไรนะเสาร์นี้ทุกๆคนเข้าใจ แค่เราตั้งใจทำให้เต็มที่แค่นั้นก็มีค่าสำหรับแฟนคลับแล้ว เหมือนเดิมเสมอจะดูแล เอาว่าคนเดี๋ยวไม่ยืนอยู่นี่ จะดูแลและ
จะดูแลจ้าจ๋าอย่างดี
จ้าจ๋าจ้าจ๋าอย่างดีเลยฮ่าฮ่า
ฝากอาเชิญด้วยเหนียง
ฝาก ฝากอาเจนด้วยเหนียงหายไวๆ อันนี้ใครเขียนนะ
พี่ไบรท์ค่ะ
เนี่ยอย่าขำเนี่ยอย่าขำ
โอ้โหพี่ไบรท์หน้าแดงเชียว
อันไหนเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเต็มหน้ากระดาษนี่คือใบทุกคนทุกอันค่ะ
เนี่ย
มีสีม่วงไหมกูอยากเขียนสีม่วง
มีค่ะ
จะได้จำ
อยู่บนเตียงหนู
จริงๆสีม่วงจะได้จำไง สวยนะรูปเริ่ม นี่สงสัยต้องมีการประมูลโพสต์อิทกันบ้างนะ จบซีซั่นเนี่ยกูว่าประมูลนะ
รวมเล่มไหมรวมเล่ม
รวมเล่มรวมเล่ม
น้ำโซ่ถือน้ำไหม
พี่เนทห่วงไปไหนมากสุด
ใบนี้
ไหนไหน
น้องไอซ์รู้ทุกแผ่นเหมือนกันนะ
รู้ทุกเรื่องนะงานนี้ก็
ไปนี้ไปนี้
รู้ทุก จริงเหรอจริงเหรอ
ไปไหนไอ้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้เลย
โลกรู้
ไอ้รู้แล้ว อ่า
สู้นะเหนียงท่องเนื้อให้ได้ไวๆนะเป็นกำลังใจให้เสมอนะ โดยเจ้าวันนี้เหมือนเอ้ย
เออ
เดี๋ยว
สู้ไม่ได้อยู่เฉยๆล็อกไว้ล็อกไว้
เหมือนเดิมเสมอขอให้หัวหายไวๆเป็นห่วงอ่ะสู้ๆนะวีคนี้สุดท้ายแล้วเต็มที่นะเราจะทำได้เชื่อในตัวเหน่งนะทำได้ชัวร์มีต่อ
ปกติไม่มีอะไร
ผมไป
ขอให้มีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลืออีกแค่ปีเดียวก็จะจบแล้ว
หน้าแคทจริงด้วยนะเนี่ย
ให้หมีด้วยฝันหวานนะจะจาก Fighting for Impact จุ๊บนั่นแหละ
อ๋อมันเด็ดตรงคำจบจุ๊บ
อะไรวะมันเด็กคำสุดท้าย
คำนี้มันคำที่ใช้กันปกติจุ๊บจุ๊บนะ
จุ๊บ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 
ไม่จุ๊บจุ๊บ ดิฉันถึงกับพูดไม่ออกอ่ะ คืนนี้เปลี่ยนคำว่าจุ๊บเป็นดวบดวบนะลูก
ถ้าดวบดวบยังดูแบบเห็นภาพ
ครูก๊อฟบอกเหมือนกัน
เหมือนกันจุ๊บจุ๊บดวบดวบเหมือนกัน
ไม่มีอะไร
แคทเราไปเกมแคทบ้างดีกว่า
รักโลกเหรอรักแค่รักโลกป่ะ
ไม่มี
แคทรักโลกแคทรักโลก